ที่จังหวัดนครพนมค่ะก็มีการบูรณาการร่วมนะคะเปิดศูนย์อำนวยการนะคะความสะดวกทางถนนดูแลประชาชนในช่วงของเทศกาลสงกรานต์โดยนายวันชัยจันทร์พรผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมก็ได้เป็นประธานเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและก็ลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามแผนนะคะศูนย์อำนวยความสะดวกและก็ปลอดภัยทางถนนจังหวัดนครพนมซึ่งได้บูรณาการหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนและก็ประชาชนในการซอยการดูแลอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวที่สัญจรไปมาในพื้นที่ให้มีความปลอดภัยในชีวิตและก็ทรัพย์สินโดยได้มอบหมายให้แต่ละหน่วยนะคะเตรียมความพร้อมรวมทั้งมีการซักซ้อมแนวทางในการปฏิบัติตามแนวความคิดนะคะนครพนมเมืองแห่งความปลอดภัยซึ่งที่ผ่านมาจังหวัดนครพนมได้มีการใส่มาตรการสามด่านลดอุบัติเหตุนั่นก็คือด่านครอบครัวที่เป็นด่านแรกด่านหลักที่จะซอยเบิงดูแลคนในครอบครัวของตนเองถ้าหากมีการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์สิ่งแรกนะคะที่จะต้องเฮ็ดก็คือการห้ามออกจากบ้านเด็ดขาด ด่านต่อมาก็คือด่านชุมชนที่จะมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นฝ่ายปกครองที่จะซอยกันดูแลเป็นสั่นที่สองก่อนออกสู่ด่านสุดท้ายที่เป็นถนนหลักที่เป็นหน่วยงานนะคะได้มีการบูรณาการทุกปีนะคะซึ่งก็ถือว่าประสบผลสำเร็จพอสมควรดังนั้นจึงได้มีการนำมาตรการนี้มาใส่อีกเทื่อหนึ่งเพื่อที่จะดูแลพี่น้องประชาชนและก็ขอให้ทุกหน่วยงานได้ปฏิบัติตามมาตรการที่ได้กำหนดไว้อย่างเคร่งครัดและก็ขอบคุณทุกคนที่ได้เสียสละความสุขส่วนโตความสะดวกสบายนะคะในช่วงเจ็ดวันนะคะมาดูแลพี่น้องประชาชนซอยกันเพื่อให้ทุกคนมีความปลอดภัยและก็ให้เป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งไว้โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ขับขี่รถจักรยานยนต์อยากให้สวมหมวกนิรภัยทุกครั้งที่มีการขับขี่เนื่องจากข้อมูลการเกิดอุบัติเหตุทั่วประเทศพบว่าร้อยละเจ็ดสิบของผู้เสียชีวิตหรือว่าผู้พิการมาจากการใส่รถจักรยานยนต์แล้วก็บ่สวมหมวกกันน็อกและถ้าหากทุกคนสวมใส่เวลาเกิดอุบัติเหตุก็จะซอยลดเรื่องของความรุนแรงของการบาดเจ็บที่ศีรษะได้มากถึงร้อยละเจ็ดสิบสองและก็ลดความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตได้มากถึง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ